เฮ้ย สวยงามอลังการมากเลยครับคุณ
งดงามไหม งดงามไหมแก
สวยสวยงามมากนะครับนี่ คุณโชว์คุณผู้ชมรูปที่คุณเล็งถ่ายเมื่อกี้ โอ้โห
อืมเป็นไงฮะ
โอ้โหมุมนี้
พวกปิด
มุมที่เห็นด้านหลังของ หลวงพ่อวัดปากน้ำครับเต็มๆเราจะเรียกว่าเป็นมุมปิดทองหลังพระ เจออะไรดีๆมาก็เอามาแปะแบ่งปันกันครับผม ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ หน้าพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล
มหารัชมงคล
พศสองห้าห้าห้า
<laughs>
ก็คือ เจดีย์นี้อยู่ในพื้นที่ของวัดปากน้ำนั่นแหละ
ใช่ครับ
ที่เรามาจากวัดประดู่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ยหน้าเจดีย์นี่สวยงามมากเลยอ่ะ
โอ้โห
สิงห์อ่ะ
เหมือน งานวัดร่องขุ่นเลย
เหมือนมันมีสิงห์เหมือนพม่าวะ
ก็อาจจะมี คนมอญหรืออะไรอย่างนี้มีมีมีความเป็นมอญนะเพราะว่าท่านเป็นเชื้อสายมอญนะ
อ๋อเหรอ
อ่ะหลวงพ่อสดอ่ะหลวงพ่อสดอ่ะ
แล้วคุณบอกว่า อ๋อหลวงพ่อสด วัดปากน้ำอ่ะวันนี้คุณบอกคุณจะพาผม
อ่า
และคุณผู้ชมขึ้นไปดู
ใช่ครับ
เจดีย์แห่งนี้
คือข้างในเนี่ยมันมี ถึง ห้าหกชั้นได้นะฮะ แต่ละชั้นเนี่ย ก็จะมีความวิจิตรงดงามตระการตา
อ่า
แต่อยากจะ พาพี่โป้งขึ้นไปดูพระบรมธาตุเจดีย์พระอ่าพระธาตุอ่ะ
โอเคครับ
อ่า ลิฟต์ไหมพี่โป้ง
เฮ้ยเหรอมันสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ลิฟต์ก่อนแล้วเราค่อยเดินลงมาในวัยอย่างเราเราอย่าเดินขึ้นนะ
คือมีหลายชั้นงี้เหรอ
ถูกต้องครับ
นี่แสดงว่าคุณจะ ไล่จากข้างบนลงมาแล้วกัน
ใช่ครับแค่นี้ผมก็หอบแล้ว วันนี้รู้สึกหายใจไม่ค่อยทัน
คุณ คุณนี่แก่ ชั้นห้าห้องพุทธคุณารมณ์ ชั้นสี่ห้องธรรมคุณารมณ์ชั้นสามห้องสังฆคุณารมณ์ ห้าชั้น
อืม ไฮไลท์คือชั้นบนสุดนี่แหละครับพี่โป้ง
ครับผม
เป็นไงล่ะครับ
เออว่า เฮ้ย สวยงามอลังการมากเลยครับคุณกึงผมไม่คิดมาก่อนเลยอ่ะ
งดงามไหม งดงามไหม
คือเราเรา
คุณต้องไปอยู่ด้านหน้านะ
เราปั่นจักรยานผ่านหลายรอบแล้วไม่เคยขึ้นมาเลยอ่ะ โคตรงดงามครับ พูดกลางกง
ประ ประมาณว่าอยู่ในอวกาศอยู่ในห้วงอวกาศ
โอ้โห พูดกงกงครับงดงามคุณดูเสา
นี่คือชั้นสูงสุดพี่โป้งเห็นตอนนั้นพี่โป้งเคยบ่นว่าไม่เคยพาขึ้นมา
เฮ้ย ใช่ใช่โอ้โหนี่มัน งดงามจริงๆครับ
ก็ขึ้นมาให้สะใจไปเลย
งดงามจริงๆเนาะ
ห้ามห้าม
อุ้ยเราเดินดูรอบๆนะ
เขาห้ามโยนเหรียญเพราะผมคิดว่านี่น่าจะทำจากแก้วกระจกนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ดูดิ มันการเรียงกระจกเป็นชั้นๆเนี่ยตั้งแต่พญานาคยันตัวเจดีย์เจดีย์ฐานเจดีย์เลย
ใช่สวยมากว่ะ
นี่นี่น่าจะใช้ ทรี ดี Printing
อืมแล้วข้างบนเป็นแบบเหมือนทาสีเขียวสะท้อนแสง
ผมว่ามันเป็นความ ตั้งใจหรือบังเอิญผมว่าเขาจะต้องเล่นกับแสงแน่นอน
งดงาม งดงาม ใช่ใช่เลยครับ ทรงนั้นแหละ
นะ
ใช่ใช้แอลอี
ซึ่งกระจกนี่มันมีมิติกับการเล่นกับแสงอยู่แล้ว
ดีสีเขียว ใช่มันก็จะระยิบระยับ
ใช
นี่ไงเป็นแสงฝังด้านหลังเป็นดีไซน์นะ
่
แล้วเอาจกไว้ข้างหน้า
อืม แอล อี ดี
ใช่ใช่
งามเนี่ย
เฮ้ยสวยงามครับ ผมไม่นึกมาก่อนเลย ว่าด้านบนจะสวยงามมากขนาดนี้ สวยงามจริงๆสวยงามูจริงๆครับ
ด ผ่านกล้องดูผ่านกล้องโอ้โห
โอ้โหนี่นี่นี่
งาม
นี่คุณแบบถ่ายรูปกันได้เลย
มาก
สวยงามครับสวยงามมาก สวยงามจริงเราก็ไหว้สักนิดหนึ่งครับ
โอ้ยพี่โป้งต้องตำแหน่งนี้เลยพี่โป้ง พี่โป้งหันมา ถอยไปหน่อย one two โอเค
สวยงามมากนะครับนี่
สมใจอยากนะครับ
สวยงามจริง
ดูสิครับ
ๆคุณโชว์คุณผู้ชมรูปที่คุณเล็งถ่ายเมื่อกี้ โอ้โห
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
งดงาม งดงามครับ งดงามครับ
โอ้โห เหมือนคุณกำลังจะขึ้นสวรรค์แล้ว
เออเออเออได้ฟิล
ไอ้ความชั่วทั้งหลายที่คุณทำมาก็จะได้ปลดปล่อย
โอ้
เหมือนคุณดูหนังเรื่องนั้นเรื่องอะไรนะ
คุณจะไปพูดถึง อย่าไปพูดถึงมาก
หนังเรื่องอะไรนะ
นี่แหละมันสวยมาก
Long Live Love
นั่นแหละมันสวยมากครับ
คุณก็จะได้รับการอภัยโทษ
นี่แหละเราก็มาเผยแพร่สิ่งสวยงาม ให้กับพุทธศาสนิกชนนะครับเผื่อว่าใครยังไม่เคยมากราบไหว้บูชาที่ มหาวิหารแห่งนี้นี่
ทำไมนับถือก็แค่มาถ่ายรูปเล่นก็ได้
ใช่ใช่
ก็สวยแล้ว
ก็สวยแล้วครับ
ใช่ อุ๊ย
แค่มาถ่ายรูปนี้ก็งดงามเฮ้ยชั้นห้านี่มันเหมือนมันมีโซนที่ออกไปด้านนอกได้
ใช่ ใช่ครับ
เราไปไปครับไป
เราน่าจะเห็นกันดั้มได้ชัดเจนขึ้น
หลวงพ่อวัดปากน้ำ
ในมุม ในมุมใกล้
ท่านคือหลวงพ่อวัดปากน้ำ นี่ออกมา
ผมบอกคุณแล้วว่าถ้าคุณไม่นับถือก็มาถ่ายรูปเล่นได้
ใช่ใช่ คือคุณเป็นตัวอย่าง ที่หนึ่งหนึ่งในนั้นใช่ไหมที่คุณไม่นับ คุณนี่อายุขนาดนี้แล้วคุณควรจะนับถือศาสนาอะไรบ้างอ๋อนี่ไง
เห็นไหมล่ะเหมือนไหมล่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ เรามองจากด้านนู้นที่เป็นเห็นแต่พระเศียรเป็นทรง ปางจะเอ๋เราไม่รู้เลยนะว่ามีการบูรณะอยู่ตอนนี้
ใช่ครับผมมาแต่หัวไง
ใช่ใช่
เอ้ยมา
มาแต่เศียร
ท่านแสดงมาออกมาแต่เสียนนะ
นี่ครับก็คือตอนนี้ ก็บูรณะอยู่
แล้วดูดิ พอบูรณะเหมือนฐานปล่อยนะ
ด้านหลัง คุณรู้ว่าผมเห็นแล้วนึกถึงอะไร
กันดั้มโมเดล
คุณนี่ คุณนี่ให้ความเคารพบูชาหน่อย ผมนึกถึงหนังเรื่อง Pacific Rim ที่มีฐาน
ไม่ได้ดูดีกว่าผมเท่าไหร่
เฮ้ยนี่นี่เป็นวิวจาก ที่เรามองจากชั้นห้านะครับ
โอ้โห
ของวิหาร
เป็นไงครับ เออแต่เราจะ
พระพระเจดีย์ของพระเจดีย์ดีกว่านี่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 
ใช่พระเจดีย์พระมหาเจดีย์แล้วอย่างนี้ต้องเรียกมหาเจดีย์แล้ว
พระมหาเจดีย์ที่ที่เราขึ้นมานี่คือชั้นห้า ก็ผมคิดว่าเขาน่าจะให้ขึ้นได้สูงสุดคือชั้นนี้ใช่ไหมเฮียเกิง
ใช่เพราะลิฟต์มันมาถึงแค่ชั้นนี้นะ
แต่ว่าข้างในผมเห็นมีบันไดขึ้นไปได้อีกนะแต่เขากั้นไว้
แต่เขากั้นไว้
ใช่ครับ
ก็อาจจะขึ้นไปฝังนู่นฝังนี่หรือว่า
หรือว่า maintenance ต่างๆนี่นะครับแล้วก็นี่เป็นมุมวิวด้านบน
อะไรอย่างนี้ เราไปดูบริเวณรอบๆกันดีกว่าว่า
ใช่ครับ เราเดินเดินวนดูหน่อย
ว่า
วันนี้ทีแรกเรานึกว่าเราจะเจอฝน
แต่ก็ไม่แน่นะครับด้านดูด้านโน้นสิครับด้านนี้แดด
มืด มืด มืดตรือ
นี่เราอยู่ระหว่างครึ่งแดดครึ่งฝนเลย
มืดตรือใช่ใช่
เดินเดินไปถึงตรงนี้
นี่พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ เฮ้ยแล้วก็จากมุมด้านนี้เราเห็น
อันนี้คือของ
หลังของ
ของแท้
อีกวัดหนึ่งถูกไหม
ของแท้ โอ้โหเราไม่ค่อยขึ้นมาดูมุมบนนะพี่พงษ์นะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นวัดอะไรนะครับ
วัดจันทร์ประดิษฐารามครับ
วัดเฮ้ยวัดจันทร์ขุนประดิษฐ์ป่ะ
เออวัดขุนจันทร์ประดิษฐ์
วัดขุนจันทร์ประดิษฐ์
อืม
นี่ไงซึ่งวัดนี้เนี่ยที่ผมบอกคุณว่ามีศิลปะผสมของ ของเขาเรียกอะไรนะ ศิลปะผสมไทยเมียนมา
นี่มันเป็นวิวที่เจ๋งโคตรเลยอ่ะพี่โป้งดูดิ
เออว่ะ
มันมีความเป็นเมืองเก่าอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
แต่อยู่ดูรอบๆนะ
ใช่ใช่
มันมีความศิวิไลซ์อะรอบโอบรอบอ่ะ
ใช่
เหมือนกำลังบีบรับเมืองเก่า
โอ้ยพื้นที่ของวัดขุนจันทร์นี่แบบ เยอะเหมือนกันนะ
นี่นี่นี่ก็ไม่เยอะมากนี่ไง
ก็ดีถึงนู่นเลยนะคุณดู
พี่โป้งพี่โป้งมานี่
โอ้แล้วผมรู้สึกว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ผมว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวอ่ะ
ชาติเพื่อนบ้านเราเองชาติเพื่อนบ้านเรา
ไม่เป็นเป็นคนที่มาทำงานที่นี่
คุณช่วยซูมไปที่สะพานนั้นอ่ะ
ครับ
เอ้ยมามาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปจ้าเอ๋กันตรงนั้น จากจากนั้น
สะพานนั้นเพราะเดี๋ยวเราออกจากนี่เราจะข้ามไปวัดขุนจันทร์ประดิษฐ์
เราจะข้ามสะพานนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมองขึ้นมาบนนี้
ครับ
อืมโอ้แต่เราไม่เคยมาแบบเห็นมุมบนตรงนี้เลยนะ
ใช่
เออทำไมผมไม่พาพวกคุณขึ้นมาวะ
นั่นน่ะดิคุณนี่แม่งพาแต่ไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อตอนนั้นยังไม่เสร็จ คือสมัยที่ผมมา
นี่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็น
ช่วงที่ผมมาเนี่ย
เป็นเมียนมาครับ
โอเดบะท่านนี้ยังไม่ค่อยเสร็จ
ซะเยอะครับ
ยังไม่เสร็จดียังไม่เปิดตัว
นี่ครับ
โอ้ว้าพี่โป้งผมขอ
ก็เป็น วิวที่ดีนะเนี่ย
พี่โป้งเยอะนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
โอ้โหมุมนี้
พวกปิดทองหลังแพะ
เป็นมุมที่เห็นด้านหลังของ หลวงพ่อวัดปากน้ำครับเต็มเต็ม เป็นมุมสำหรับ เราจะเรียกว่าเป็นมุมปิดทองหลังพระ นี่นะครับเป็น นี่แหละวัดปากน้ำครับ
โอ้โห แบบนี้ก็สวยดีนะแบบที่ไม่เสร็จเนี่ยแล้วก็มีแบบว่า
มีโครงสร้างของการก่อสร้าง
มีพวกเออนั่งร้านมีอะไรพวกเนี้ย
บอกแล้วผมนึกถึงหนังแปซิฟิกริมขึ้นมา
ซึ่งดีดีกว่ากันดั้มโมเดลบะเนี่ย
ทันใด
หน่อยหนึ่ง
<laughs> ก็ไม่ต่างกันหรอก
คือยังเป็นระดับฮอลลีวูดไม่ใช่ระดับ
โอเค
ญี่ปุ่น
โอเคคุณบอกว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากชั้นห้านี้นะครับ
อ่าเราก็ลงไปดู
แล้วก็จะลงไล่ลำดับไปเพราะว่า
เหมือน
เขาเรียกอะไรพระมหาเจดีย์นี้มันก็มีแต่ละชั้นที่เราเห็นในลิฟต์เมื่อกี้ฮะ
ใช่ใช่
ที่เขาพูดถึงแต่ละชั้นก็เป็นมีชื่อต่างๆโอเคครับ
อ่า นะลงนี่เลยครับ
ลงเลยครับ นี่คือชั้นสี่ใช่ไหม
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเกจิอาจารย์
อ่าใช่
โอ้โหพี่โป้ง ข้างในน่าจะเป็นพระธาตุแน่เลย ใช่ไหมที่มีชฎา
ตรงกลางใช่ไหมครับ
มีมณฑปอยู่อ่ะ
เป็นไปได้ครับ โอ้โหนี่กั้นหลายชั้นมาก
อันนี้คืออะไรครับพี่ป้อง
แล้วก็
อันนี้หยกนะ
ในในสุดน่าจะเป็น เหมือนรูปเคารพของหลวงปู่สด
หลวงปู่สดอืมหลวงพ่อสด หยกนะฮะหยกแกะสลักก้อนใหญ่นะฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ฮะสีเขียวใช่ไหม
เออเป็นไปได้
ใช่
มีอยู่หลายล้อมเลยนะหลายรอบเลยอะ
สี่ห้าก้อนอ่ะ
เฮ้ยคุณเดี๋ยวไปเดินตัด
ว้าว นี่คือชั้นที่สี่นะครับ
ใช่ครับก็จะมีเหมือนเป็นแบบ รูปเคารพของเกจิเนาะแล้วก็ข้างในเป็นหลวงปู่สด
ทองคำทองคำหรือเปล่า
เป็นไปได้เขาถึงกั้นสักขนาดนี้
โอ้ยหลายกิโลแล้วเนี่ย
อืม มันจะมีการแบบควบคุมอุณหภูมิ
เฮ้ยขนาดนั้นนี่มันไม่ใช่ Mission Impossible
อ้าว ป้องกัน การเสื่อมเดี๋ยวเดินให้รอบก่อนที่คุณ
ก็ปีนปีนตรงนี้ง่ายกว่า
นี่นะครับ เขาอุตส่าห์กั้นขนาดนี้คุณ
คือข้างในดูยากนะฮะตรงนี้ง่ายกว่า
นี่ไงนะเป็นรูปเคารพของเกจิ แต่ละองค์จะสมัยที่สืบทอด
ใช่
รับทอดรับช่วงต่างๆกันไป
เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาตญาณ
ใช่ใช่
นี่ก็เป็นเจ้าอาวาสองค์ก่อนหน้าหรือยังหรือองค์ปัจจุบัน
ใช่ มันจะออกทรงนั้นแล้วก็ยังมีการเมนเทนแนนซ์อยู่ด้วยนะครับชั้นสี่
ใช่
เราก็เดินไปรอบไม่ได้
นี่อะไรอะ เหมือนเขาเน้นไปที่ชั้นห้านะ
ใช่ใช่
ไปทุ่มงบกับชั้นห้าเยอะ
เฮ้ยอันนี้คุณว่ามันไม่งบเยอะเหรอ ก็เยอะแหละแต่ผมว่า
ก็ก็ก็จะแบบดูไม่ค่อยมี story อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ ชั้น คนเขามาไหว้เฉยแต่ชั้นห้าดูแบบ
อืม
อลังการไง
อืม
แล้วก็เรากำลังจะลงไปชั้นสามครับ
ชั้นสาม โอ้โห อันนี้เป็น
อ๋อชั้นสามนี่มีลักษณะ
แนวพระ
เป็นเหมือน
พระเครื่อง
เหมือนเหมือนแบบเรียกอะไรพิพิธภัณฑ์
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะครับก็มี อ่ะคุณเธอไปตรงกลางก็ได้โอ้โหเต็มเลยอ่ะ
เรื่องราวของพระมหาเจดีย์มหารัชมงคลยังไม่จบนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปที่เราจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์ในชั้นสามชั้นสอง
โอ้โหมีแต่พระเครื่องเต็มไปหมด
และชั้นหนึ่งครับผม
ดูสงัดแบบ พิพิธภัณฑ์ครับ
ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ